เตรียมแรงเตรียมแรง เตรียมแรง แทงใกล้ แทง แทงใกล้ ส่งตัวบังตัวเตรียมแทง ต่อไปเป็นแทงไกลนะ อ่านใหม่ แทงไกลแทง แทงไกลส่งตัวบังตัวเตรียมแทง เตรียมแทง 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 พักปืน พักปืน นะครับต่อไปก็มีการนะครับใช้บันท้ายนะครับเพิ่มนะครับก็ช่วยดูอีกครั้งหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อาหารใหม่ เตรียมแรง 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 ปัดซ้าย ตีได้พันไหนตั้งตีได้ดาบไปมัน ปัดซ้ายแทงไกลตีไปตั้งตีดาบเตรียมแทง เตรียมแรง เตรียมแรง ต่อไปเป็นพันไทยลาบนะ อ่านใหม่ ปัดซ้าย ตีได้พันไทยลาบ ตีได้ดาบไปมัน ปัดซ้ายแทงไกลตีไปตั้งตีดาบเตรียมแทง เตรียมแรง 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 พักปืน พักปืน ต่อไปนะครับต่อไปจะมีการกระแทกเข้ามาเพิ่มนะครับสำหรับการใช้พันท้ายในการต่อสู้นะครับ
ชัด
ทหารใหม่
ชัดเยอะเลย
เตรียมแรง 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 ปัดซ้าย ตีด้วยพันท้ายตั้ง กระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบไปหมด ปัดซ้ายแทงไกลตีไปตั้งกระแทกไปท้ายส่งตัวตีด้วยดาบเตรียมแทง เตรียมแรง เตรียมแทงต่อไปเป็นการตีด้วยพันท้ายราบนะ อ่านใหม่ ปัดซ้าย ตีด้วยพันท้ายราบกระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบไปหมด ปัดซ้ายแทงไกลตีไปราบกระแทกไปท้ายส่งตัวตีด้วยดาบเตรียมแทง เตรียมแรง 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 พักปืน พักปืน ต่อไป เป็นท่าตีนะครับต่อไปเป็นท่าตีอีก4ไม้ นะครับอีก4ไม้สำหรับท่าตีนะครับ อ่านใหม่ เตรียมแรง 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 เตรียมแรงท่าตีนะ อ่านใหม่ ตีด้วยพันไหนตั้งตีด้วยดาบปฏิบัติ ตีด้วยตั้งตีด้วยดาบเตรียมแรง เตรียมแรง เตรียมแรงต่อไปเป็นการตีด้วยพันไทยราบนะ อ่านใหม่ตีด้วยพันไทยราบ ตีด้วยดาบปฏิบัติ ตีด้วยดาบตีด้วยดาบเตรียมแรง เตรียมแรง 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 เตรียมแรงพักปืน พักปืน ครับอีก2ไม้สำหรับการแสดงนะฮะต่อไปมีการกระแทกนะครับมีการกระแทกก็มาเพิ่ม อ่านใหม่ เตรียมแรง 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 อ่านใหม่ตีด้วยพันไทยตั้ง กระแทกด้วยพันท้ายตีด้วยดาบปฏิบัติ ตีด้วยดาบกระแทกด้วยท้ายส่งตัวตีด้วยดาบเตรียมแรง เตรียมแรง เตรี เตรียมแดง เตรียมแดง ต่อไปเป็นพันท้ายราบนะฮะ ทหารใหม่ ตีด้วยพันท้ายราบ กระแทกด้วยพันท้าย ตีด้วยดาบปฏิบัติ
โคตรม่วนนี่นะ
ตีด้วยพันท้ายราบ กระแทกด้วยพันท้าย ทรงตัว ตีด้วยดาบ เตรียมแดง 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 เตรียมแดง
เออ
พักปืน พักปืน นะครับ และนี่คือนะครับการแสดงนะครับเกี่ยวกับการใช้ดาบปลายปืนนะครับในการต่อสู้ในกรณีที่กระสุนมูลฐานของเราหมดนะครับ เราไม่มีกระสุนที่จะสู้กับคู่ต่อสู้นะครับหรือเรียกกันว่าการตะลุมบอนนะครับ เราจะใช้มีดดาบปลายปืนนะครับ ติดลงตรงบริเวณที่ปลายปืนนะครับ ต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะครับ ในการใช้ท่าแทงต่างๆ ที่เราฝึกฝนกันมานะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งนะครับยุทธวิธีนะครับที่น้องๆทหารใหม่ ได้ร่ำเรียนฝึกฝนวิชาการต่อสู้นะครับในหน่วยฝึกทหารใหม่ที่ 2 ของเรานะครับ ทหารใหม่ เตรียมแดง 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 เรียบเอา